สวัสดีครับ ก็สำหรับ วิดีโอนี้นะครับจะมา อธิบายเกี่ยวกับการเปิดออเดอร์ในโปรแกรม MT5 นะครับ ซึ่ง ก็จะมีการอัปเดตข้อมูลเพิ่มนิดนึงนะครับ จริงๆแล้วตัวโปรแกรม MT5 เนี่ย ถึงมันเป็นโปรแกรม MT5 เหมือนกัน แต่ว่าถ้าใช้คนละโบรกเนี่ย หลักการเปิดออเดอร์เนี่ย ก็จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสาธิตตัวอย่างของสองโบรกนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ถ้าเวลาเราเปิดออเดอร์เนี่ย มันจะมีตัว type ของออเดอร์เนาะ ซึ่งปกติอ่ะมันก็จะเหมือนกัน แต่ว่าให้สังเกตนะครับของโบรกแรก นะครับ อันนี้เป็นโบรก ไอ ซี นะครับ วิธีการส่งออเดอร์มันจะเป็น Market Execution ก็คือเปิดที่ราคาตลาดนั่นแหละ เดี๋ยวเรามาลองดูโค้ดของไอตัว EA ที่ผมเอามา test นะ โค้ดไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็เปิดออเดอร์ไปเลยนะครับ ทีนี้ผมจะให้ปริ้นราคา ARK ออกมานะ แล้วก็เวลาเปิดออเดอร์เนี่ย ผมจะเปิดที่ราคาที่บวกไปร้อย point ก็คือไม่ได้เปิดที่ราคา ARK ปกติ ซึ่ง ตัว division เนี่ย หรือตัวเบี่ยงเบนเนี่ย ผมเซตไว้ที่หนึ่ง point นะครับ ซึ่งโดยปกติอ่ะมันควรจะไม่เปิด แต่ว่าต้องอธิบายก่อนว่าในการ ที่โบรกเขารองรับการทำงานแบบ market execution อ่ะ เวลาส่งคำสั่งปุ๊บอ่ะมันจะเปิดเลยทุกราคานะครับ ใส่ศูนย์มันก็เปิดนะ ฉะนั้นราคาไม่มีผล เดี๋ยวเรามาลองดูกัน อ่ะ อันเนี้ยเราก็จะได้ออเดอร์ละ ก็คือ ราคาไม่มีผล ใส่ไปเท่าไหร่มันก็เปิดนะครับ อันนี้ก็คือในในส่วนโหมดนี้เนาะ อันนี้หลายๆคนก็เลยอาจจะ งงๆเนาะ เพราะว่ามันเป็นโปรแกรม แบบเดียวกันนะครับ คือ คือหมายถึงว่า มันเป็นโปรแกรม เหมือนกัน MT5 เหมือนกัน แต่ ทำไมวิธีการทำงานมันไม่เหมือนกัน อันนี้เพราะว่าตัวโปรแกรม MT5 อ่ะมันรองรับการทำงานหลายๆแบบนะครับ มันก็เลยอาจจะมี อย่างบางอย่างที่ไม่เหมือนกัน อย่างผมยกตัวอย่าง ถ้าเรามาดูตรงออเดอร์ ตรงเนี้ยราคามันจะเป็น Market นะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยราคามันจะเป็น Price ก็คือถ้าเป็นโบรกที่มันเป็น Market อะคุณส่งราคาไปเท่าไหร่อะมันก็เป็น Market มันไม่ได้เอาราคาที่ส่งในฟังก์ชันไปส่งด้วยนะ ฉะนั้น จะสังเกตความแตกต่าง อันเนี้ยเป็นโบรกของตัว MT5 ที่เขาไว้ให้ test นะครับ มันจะมีตัว division มาด้วย ก็คือเราสามารถกำหนดระยะได้ว่า ว่าบวกลบไม่เกินเท่านี้นะครับ มันจะเปิดหรือไม่เปิด อ่า เดี๋ยวเรามาลองใช้ EA ตัวเดียวกัน แล้วก็ส่งคำสั่งดูนะครับ อ่ะมันก็จะไม่เปิดออเดอร์ แล้วมันก็จะบอกว่า off quote นะครับ เพราะว่าผมบวกไปร้อย point ตั้งแต่ตอนแรกที่อธิบายนะครับว่าโค้ดตัวนี้ผมบวกไปร้อย point นั่นก็หมายความว่า ถ้ามันเป็นโหมดนี้นะครับ ก็คือเป็น instant เนี่ย มันจะเช็คราคาให้ได้ แล้วถ้าไม่เข้าเงื่อนไขมันก็ไม่เปิด แต่ถ้าเกิดเป็นโหมด Market เนี่ย มันเปิดเลยนะครับ ฉะนั้นตัว Copy Trade เนี่ย ถ้าไปใช้ในโหมด Instant มันก็จะมีความใกล้เคียงก็คือสามารถคุมราคาได้ตามจุดที่เราต้องการนะครับสำหรับในตัวของฟังก์ชัน price gap นะครับเอ่ออะไรพวกนี้มันจะคุมได้ แต่ถ้าไปเปิด Market price gap มันก็คุมได้ระดับหนึ่ง แต่ถ้าเกิดส่งไปแล้วราคามันดีดอ่ะ มันก็จะมีโอกาสเลื่อนได้มากกว่านะครับ สรุปก็คือถึงมันเป็น MT5 เหมือนกันอ่ะ เราสามารถที่จะเช็คดูได้ก่อนนะว่ามันเป็นการส่งคำสั่งแบบไหน ซึ่งมันมีผลกับความคลาดเคลื่อนของราคานะครับ แล้วก็ใน EA หลาย ๆ ตัวที่มันต้องการความเป๊ะของราคามาก ๆ แล้วเราไปใช้แบบ Market เนี่ย มันไม่สามารถคุมราคาตอนส่งไปได้นะ คือส่งไป สิบ บาท มันเปิด ยี่สิบ บาทก็เปิดได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้เป็นข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสำหรับใครที่สงสงสัยนะว่า เอ๊ะทำไมตั้งเปิดคำสั่งไว้แล้วส่ง EA เปิดคำสั่ง หรือแบบเขียนโปรแกรมไปเปิด แล้วมันเลื่อนนะครับ ก็เหตุผลประมาณนี้แหละที่มันเลื่อนได้ เพราะมันเวลาเราส่งเราส่งเลขไป แต่เวลามันไปไปถึงเซิร์ฟเวอร์มันเป็น price ที่เป็น Market ก็คือเท่าไหร่ในตลาดก็เปิดเลยนะครับ โอเคสำหรับวิดีโอนี้ก็มีเนื้อหาประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับคนที่เริ่มมาใช้สำหรับตัว MT5 นะมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ